ชิดอยู่ไหมไม่อยู่ก็ดีละจะได้เคลียร์กันให้จบๆจบเธอคงรู้สินะเมื่อว,ว,วานเน่ะชิดไปกับฉันมาเมื่อว,วานน่ะฉันเห็นชิดดูมีความสุขมากเลยนะตอนที่อยู่กับฉันนี่คุณต้องการอะไรกันแน่ต้องการอะไรน่ะหรอ เธอก็น่าจะรู้ดีชิดเป็นของฉันและฉันก็ต้องการพบคืนเธอคงไม่ว่าอะไรนะถ้าฉันจะขอของฉันคืนฉันคงว่าอะไรเธอไม่ได้หรอกดีชิดอยู่ไหมชิดไม่อยู่ค่ะ คุณมีเร่ออะไรกับชิดเหรอคะแค่แวะมาเยี่ยมน่ะพอดีฉันเพิ่งกลับจากเมืองนอกช่วงนี้กลับมาเยี่ยมบ้านก็เลยแวะมาหาชิดสักหน่อยอะ่ะอ๋อเพื่อนชิดเองไม่ใช่หรอกฉันเป็นแฟนเก่าเขานะ่เมื่อแต่คุณคือแฟนใหม่เขาเหรอหน้าตาก็สวยดีนะ สวยแบบบ้านๆขอบคุณนะคะที่ชมแต่ฉันคงสวยชูยคุณไม่ได้หรอกค่ะรู้ตัวก็ดีละว,ว่าแต่ชิดจะกลับตอนไหนก็คงเงย็นๆมั้งคะคุณมีอะไรจะฝากบอกชิดหรือเปล่าคะฝากบอกเขาด้วยนะว่าแฟนเก่ามาหา ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะทำหน้าที่แฟนใหม่ที่ดีฝากบอกชิดให้แล้วกันนะคะนี่แกเอาเถอะไม่เป็นไรยังไงก็อย่าลืมทำหน้าที่ตามที่บอกแล้วกันนะไว้ฉันจะมาหาชิดใหม่ค่ะเชิญ ครับทินลักวันนี้ขายดีไหมครับนี่คุณเป็นไรหรือเปล่าเปล่านี่จริงเหรอคุณนี่เราครบกันมาสามปีแล้วนะคุณมีอะไรทำไมไม่บอกผมนะเออ วันนี้แฟนเก่าคุณมาหาแฟนเก่าใช่แฟนเก่าคุณเขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเขาก็เลยแวะมาหาคุณอะ่ะอ๋อคงเป็นแค่สินะแฟนเก่าตั้งแต่เรียนสมัยมหาลัยนู่นเนี่ยอือใช่ั้งนี่คุณเห็นผมอะ่ะ เปล่านี่แต่เขาว่าไงเปล่าก็าไม่ได้ว่าอะไรเขาแค่มาแสดงตัวโอเค ชิดไม่ได้เจอตั้งนานเมื่อวานฉันก็แวะมาหาทีนึงละสบายดีแล้วไปไงมาไงเนี่ยก็แวะมาหาชิดนั่นแหละอยากเจอคิดถึงอะ่ะขอบคุณนะที่แวะมาพอจะว่างไหมอะ่ะวันนี้พอดีจะชวนเข้าเมืองซะหน่อยอะ่ะออน่านะพาฉันไปหน่อยเถอะฉันกลับมายังไม่รู้จักใครเลย อาจจะไม่หน่อยนะกลัวแฟนจะว่าเหรอเขาไม่ว่าอะไรหรอกเมื่อวานเราก็เจอกันแล้วฉันก็บอกกับเขาแล้วนะว่าเรากับชีตออะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกนะก็ได้แต่เรามีเวลาแป๊บเดียวนะเพราะเราต้องรีบกลับมาช่วยแฟนเก็บของได้สิทำธุระไม่นานหรอก 何 คุณไปไหนมาอ,อผมไปในเมืองมามีธุระอะไรทำไมถึงร้องข้อเมืองผมพาแคบไปทำธุระนีดหน่อยหนะ้าแล้วทำไมคุณต้องพาไปเขาไปเองไม่เป็นหรอเขาไม่รู้จักใครเขาเพิ่งมาจากเมืองนอกผมกเลยช่วยเขาเหรอใจดีจริงนะอ,อ,อ,อ๊คคุณคุณมันไม่มีอะไรจริงนะคุณ ชิดอยู่ไหมไม่อยู่ก็ดีละจะได้เคลียร์กันให้จบๆเธอคงรู้สินะเมื่อวานเน่ะชิดไปกับฉันมาเมื่อวานเน่ะฉันเห็นชิดดูมีความสุขมากเลยนะตอนที่อยู่กับฉันนี่คุณต้องการอะไรกันแน่ต้องการอะไรน่ะหรอ เธอก็น่าจะรู้ดีชิดเธอต้องการชิดคืนใช่ไหมใช่ชิดเป็นของฉันและฉันก็ต้องการเขาคืนและฉันก็คิดว่าเขาก็ต้องการจันเหมือนกันเธอคงไม่ว่าอะไรนะถ้าฉันจะขอของฉันคืน ฉันคงว่าอะไรเธอไม่ได้หรอกดีเพราะฉันไม่ใช่เจ้าของเขาเขาต้องเป็นคนเลือกเองว่าเขาจะเลือกเธอหรือว่าเลือกฉันฉันตอบแทนเขาไม่ได้หรอกแต่ถ้าเธอคิดว่าเขาจะเลือกเธอฉันก็คงได้แต่บอกว่าดินดีด้วยนะแต่ก่อนนี้ฉันจะบอกว่ายินดีกับเธอน่ะ ฉันขอฟังจากปากชิดเขาก่อนว่าเขาเลือกเธอตอนนี้เธอคงหมดทุระกับฉันแล้วเชิญ คุณเป็นไงบ้างเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยคุณเป็นไรอะ่ะ ข้อมือน่อนสิคะคุณไม่ต้องไปไหนทางนั้นคุณทำอะไรเนะี่ยทำะไรถ้าชิดคุณอย่าคิดนะว่าผมไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่คุณไม่ว่าอะไรนะถ้าฉันจะขอของฉันคืนฉันคงว่าอะไรไม่ได้หรอกดีเพราะฉันไม่ใช่เจ้าของเขา เขาต้องเป็นคนเลือกเองว่าเขาจะเลือกเธอหรือว่าเลือกฉันฉันตอบแทนเขาไม่ได้หรอกแต่ถ้าเธอคิดว่าเขาจะเลือกเธอฉันก็คงได้แต่บอกว่าดินดีด้วยนะแต่ก่อนนี้ฉันจะยินดีกับเธอะฉันขอฟังจากปากชิคกก่อนว่าเขาเลือกเธอนี่คุณคิดว่าผมไม่รู้จริงเหร ว่าคุณคิดจะทำอะไรคุณรู้ก็ดีละฉันจะได้ไม่ต้องปิดบังอะไรอีกงั้นฉันบอกคุณตรงๆเลยก็แล้วกันว่าฉันอยากกลับมาคบกับคุณอีกอะ่ะเรากลับมาคบกันนะคบเหรอผมไม่เคยคิดที่จะกลับไปคบกับคุณเลยนะคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะไม่จริงอะ่ะถ้าคุณไม่อยากกลับมาคบกับฉันแล้วคุณมาทำดีกับฉันทำไมอะ่ะไหนจะพาฉันไปนู่นมานี่ เวลาคุณอยู่กับฉันคุณก็ดูมีความตกดีนี่ที่ผมพาคุณไปนู่นไปนี่เพราะว่าผมเห็นว่าคุณเป็นเพื่อนเก่าและที่คุณเห็นนะ่ะว่าผมยิ้มอะ่ะเพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแล้วผมก็เลยไม่ต้องปั้นหน้าเวลาอยู่คุณไงอีกอย่างผมมีคนที่เขารักผมมากอยู่แล้วและผมก็รักเขามากด้วยแฟนเก่าก็คือแฟนเก่า ผมทิ้งมันไว้ในอดีตนานแล้วผมไม่มีวันจะกลับไปหามันอีกตอนนี้ผมรักแฟนผมคนเดียวแฟนคนนี้คนที่คอยอยู่เคียงข้างผมแต่ผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่ทิ้งผมไปไหนด้วยนี่คุณเลือกมันมากกว่าฉันเหรอใช่ผมเลือกแฟนผมคนนี้คนเดียวได้แล้วคุณจะเสียใจ ผมไม่อยวันเสียใจหรอกเพราะผมคิดว่าผมได้เลือกทุกคนแล้วผมไม่มีวันเลือกใครนอกจากคุณฉันขอโทษนะคะที่ฉันไม่ไว้ใจคุณอนะไม่เป็นไรคใไม่ผมรักคุณนะ ฉันก็รักคุณค่ะ